Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เอาละครับ ขออนุญาตนะครับ ก่อนที่จะเป่านั้น วันนี้เป็นวันสำคัญของน้องไบรท์แล้วก็น้องเนส อย่างนี้ครับ อยากให้น้องทั้งสองเนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนเนี่ยอวยพรให้กับมาม่าแล้วก็คนที่คล้ายวันเกิดนี้ด้วย
เดือนตุลา นะ โอเค นะครับสำหรับไบร์ทนะครับผมก็ ขออวยพรนะครับ Happy Birthday นะ กับ มีใครบ้างนะหม่าม้า แม่เนท พี่แป๋ว ป้าเสา นะครับ ป้าตุ่นด้วยนะครับผม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะแล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับผม ก็อยากบอกว่า ทุกคนณที่นี้นะครับผมถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ช่วยเหลือกันทุกๆอย่าง รักกันปรองดองกันนะครับก็สำหรับไบร์ทก็ ขอให้รักไบร์ทนานๆแล้วกัน <laughs> เนทด้วยนานๆรัก VN นานๆนะ แซว ก็อยากบอกว่าไบร์ทรักทุกคนเหมือนกันนะครับโอเคเนท
ค่ะก็ Happy Birthday นะคะ แม่นะคะ แล้วก็แป๋วหม่าม้าป้าสาวป้าตุ่นนะคะ ก็ขอให้ มีความสุขมากๆแล้วกันค่ะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่กับพวกเราไปนานๆนานเลยนะคะ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ คอยสนับสนุนทุกผลงานและกันไม่ถึงป้าตุ่นกับป้าเสานะคะพี่เต๋าด้วย ส่วนหม่าม้านะคะ ก็ ขอบคุณที่เลี้ยงใบมาอย่างดีนะคะ
เอสไพนี่ขอบคุณแล้วเนาะ
แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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  ไม่ใช่ ดีไงมันมีเพื่อนดีไง แล้วก็ขอบคุณแม่นะคะที่ ดูแลนั่นไง ดูแลได้มาตลอด ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณยายด้วยที่ ทำให้แม่เกิดมาแล้วให้เนยเป็นลูกแม่ ขอบคุณ
เอาตั้งจิตแล้วก็เป่าเทียนเลยครับ เอาพวกเราร้อง
ค่ะ
Happy birthday to you
เป่าพร้อมกันเลย
เอาละครับ ต่อจากนี้ก็เป็นการขอบคุณระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ อ้าวแขกมาตั้งเยอะแล้วไม่ขอบคุณบ้างเหรอ อย่างนี้เป็นบทเพลงได้ไหมเห็นบอกว่าเตรียมไว้แล้วนี่
ดึงข้างหลังหนู
อ่ะ